แล้ววันนี้เราอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวนะฮะ เราจะพาแม่ออยไปขับรถข้างหลังนี้เอง รุ่นอะไรคุณรู้หรือเปล่า
มันเขียนอยู่ว่า เจ็ดหกห้า แอล ที
เอ้ย
วสามเรียกวสี่วสามเรียกวสี่แม่จะไปแล้ว
เฮ้ย วันนี้วิ่งเกินร้อยแล้ว เจ็ดสิบห้า
ตัดคลิปตรงนี้ออกนะเจ้าของเขาใหญ่
แปดสิบ แปด
อ่ามามามา
เฮ้ย เอ้ ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
สวัส
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับแม่ออยอีกแล้ว
ตามเคย
แสดงว่าวันนี้เราต้องได้ขับรถแน่เลย
แน่นอน
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวนะฮะ เราจะพาแม่ออยไปขับรถข้างหลังนี้เอง รุ่นอะไรคุณรู้หรือเปล่า
มันเขียนอยู่ว่า เจ็ดหกห้า แอล ที
เอ้ย
อ่า
ยี่ห้อ
เบาฟุ้ง
ว้าวโอ้ย แอบขายด้วย ยี่ห้อรถไม่ให้ยี่ห้อฟิล์ม
Enjoy it
จอยอ่ะ ยี่ห้อรถอะไรฮะ
McLaren
แมคคาเรนนะคุณเป็นคนที่มีบุญมากนะครับคุณได้ขับรถ
ใช่ เป็นบุญตูด
McLaren คันแรก คุณได้ขับ เจ็ดหกห้า แอล ที
เป็นบุญตูดของแม่มาก
เนื่องด้วยแถวแถวออฟฟิศเรารถค่อนข้างเยอะนะฮะ วันนี้เลยเอารถมาจอดตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วค่อยให้คุณขับดีกว่า
น่าจะปลอดภัย
มันน่าจะปลอดภัยกว่าสำหรับ่พวกเรานะครับเอ่ออยากให้คุณแม่ออยรีวิวนิดนึง
ใช
คันนี้มันสเปคเป็นยังไงบ้างครับ อ้าว ไม่เตรียมมาเลยเหรอ
ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยว่าเป็นประตูปีกนก ใช่ ประตูปีกนก
อ่าแล้วมีอะไรอีก
อ๋อมันเป็น Black Swan
Black Swan อ่าหง
ใช่ใช่กางออกมาแล้วมันเป็นหงส์ความที่มันเป็นหงส์ปุ๊บ มันก็จะต้องเป็น limited
อ่า
อ่า
ไม่หรอกรุ่นอื่นมันก็เปิดหงเหมือนกันแล้วมันจะ limited ยังไง
อันนี้มันเปิดสุดไง มันกางสูงไงอ่า
โอเคเป็นว่าเอาเป็นว่าความรู้คงไม่ได้กับแม่ออยนะครับ เราไปขับรถกันเลยดีกว่า ไปดูว่า feeling การขับอ่ะอยากให้แบบแม่บ้านขับแล้วมันจะเป็นยังไง
ณ จุดจุดนี
ณจุด้นี้อ่ะมาดูรอบๆคันก่อน
เราขอแนะนำนวัตกรรมของเรา
ฮะมีอะไรบ้างฮะ
ณ จุดจุดนี้
มุกแป๊กครับผม เอางี้อ่ะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนอ่าปิดประตูให้ดูก่อนนี่นี่เอาแม่ออยปิดประตูหน่อยสิเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดประตูไม่ให้แม่ออนเปิดคงไม่รู้เปิดยังไงอ่ะคุณเปิดประตูก่อนเปิดยังไงก่อน
อ่าโอเค เนี่ยเล่น
อ่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหาทางเปิดประตูไป
อ่า
เฮ้ย
แล้วไงต้อง
มีตกใจด้วย
ต้องพามัน
อ่านี่ครับโอ้โห
พาเขาขึ้นมา อ่า
เปิดถูกด้วยว่ะอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดประตูไม่ให้แม่ออนเปิดคงไม่รู้เปิดยังไงเปิดยังไงไหนโอเคไหนวิธีการนั่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปนั่งด้านนู้นดีกว่าวิธีนั่งของซูเปอร์คาร์เขานั่งยังไงอ่ะ
แอบ มันต้องมีวิธีการนั่งด้วยเหรอ
อ๋อไม่มีอ่ะคุณนั่งเลยนั่งเลยนั่งไปเลย
มันก็ต้องเอาเอาหลังเข้าใช่ไหม
อ่านี่อ่า
อ่า ถ้าใส่กระโปรงปุ๊บแล้วก็จัดระเบียบร่างกายเข้ามา
โอ้โห
ถูกไหมคะ
เรียบร้อยเอ้ยถูกถูกถูก
อ๋อโอเค
โอเค อ่ะได้งั้นเดี๋ยวเราไปขับ
จากนั้นเราก็
เดี๋ยวพี่ก็จะขับกันอ่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้มันคืออะไรบ้างรู้ไหมเนี่ย
เอ่อ ปุ่มสตาร์ทรถก่อน
อ่ะสตาร์ทตรงไหนอ่ะครับหาปุ่มสตาร์ทก่อนนี่
อันนี้ไงปะ
อ่าไม่ใช่ฮะเนี่ยอันนี้สถานะล็อกรถฮะ
กดไม่ใช่ ล็อกรถใช่ปะ อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่เหรอ
อ่าไฟผ่าหมากแล้วผิด เออ
อ่า
อ่าโอเค
อุ้ยตายละ
อ่ะ
ตาเตอ
อ่าอ่าสตาร์ทสตาร์ท
เดี๋ยวนะขาไม่ถึง
อ่ะปรับขาไม่ถึงเบาะเอาเลื่อนเบาะหน่อยครับเอออ่า
มันไม่มีอ่ะอ๋อเป็นแบบอันนี้ใช่ไหม
อ่ารุ่นนี้แม่งมีที่เลื่อน อ่าโอเค
โอเค
ล็อกเลยใช่ไหมเป็นนักแข่ง
ก็ยังไม่ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
ไม่ถึงนะครับถึงนะฮะ
ถึงแล้วแล้วก็เราไอ้ไอ้นี่ยังไงอ่ะ
เอา belt ครับ belt
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังตรงอ่ะ
อ๋อไม่ได้ครับเบาะปรับไม่ได้
อ๋อไม่อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ อ่า
มันสุดแล้วอะ
มันสุดแล้วขาไม่ถึง
ขายังไม่ถึง
งานมาเลยครับเอาหนุนเบาะมาเอาหนุนเบาะหนุนเบาะหนุนเบาะเอาขยับเข้าไป
เอออ๋อ อันนี้ option เพิ่มเหรอ
option นี้อันนี้ประมาณห้าหมื่น
อ๋อ อ๋อ
เบาะลม
ก็
ขาถึงยัง
เออถึงแล้ว
อ่าได้ยืดหน่อยเก่งปลายเท้าหน่อยแล้วกันนะฮะ
มันเป็นปัญหาที่สรีระแล้วล่ะมันไม่ได้เป็นที่รถแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่า อ่าลองดูสิ
แล้วก็
คาดเข็มขัดก่อน
มันอันนี้ โอเค
ปึ๊บ อ่าแล้วก็ยังไงต่อ
ก็เหยียบเบรก
เหยียบเบรกครับเฮ้ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสอนก่อนนะนี่คือเบรกนี่คือคันเร่งมันชิดกันมากเวลาขับต้อง
เบรกคันเร่งแบบ ค่ะ ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาแล้วก็เวลากดเดี๋ยวตอนไหลๆอ่ะต้องค่อยๆผ่อนคันเบรกเพราะเบรกมันจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะครับ
อือหือ
แล้วอย่าไปเผลอเหยียบคันเร่งตรงไอเหยียบเบรกเป็นคันเร่งนะครับเพราะว่า
เบรกตรงคันเร่ง ค่ะ
คันเร่งมันชิดกับเบรกเลยโอเค อ่ะอ่ะลองสตาร์ทดู
ไม่ให้อ่ะ
เอากดแรงๆกดเหยียบเบรกแรงยังครับ
โอ้โหต้องเหยียบแรงขนาดนี้เลย
อ่า feel ได้นะ
มันมาแล้วมาแล้ว
ไปเดี๋ยวไปนั่งข้างๆก่อน
หนึ่งสองสาม
โอเคครับอ่าเราขึ้นรถแล้ว
ค่ะ
ไปกันนะครับก็
ลอนช์เลยไหม
รถ คุณนี่
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ
อ่ะ ผู้สนับสนุนหลักนะครับฟิล์มเบาฟุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ใจกล้ามากนะครับให้แม่ออยมาขับ เจ็ดหกห้า แอล ที
คนจริงเขาต้องทำอย่างนี
อ๋อเหร้อ
อ่า
เออเฮ้ยคนจริงคนจริง
คนจริง อ่ารถใช้งาน
อ่ะเอาเรามาลอง
ค่ะ
เคลื่อนที่เดินหน้ากันก่อนอ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลงข้างล่างเราต้องลิฟต์ขึ้นก่อน
อืม ลิฟต์
อ่าลิฟต์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวหาไม่เจอแน่นอนเลยอยู่ตรงนี้นี่นะฮะปุ่มนี้
ฮะ อันไหน
ปุ่มนี้ปุ่มนี้
มีปุ่มด้วยเหรอ
อ่าปุ่มตรงนี้
อ๋อกดเนี่ยเหรอ
อ่ากดปึ้งกดหนึ่งที
เนี่ยเหรอคะ
มันมากดเข้าไปในนี้
อ๋อค่ะ แล้วเมื่อกี้
อ่ามันก็จะมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นตึ้งตึ้งตึ้งมันก็จะยกข้างหน้าขึ้นให้นะครับอ่ะถอยหลังก่อน
ค่ะ ก็เหยียบเบรกกด R
ถอยหลัง เหยียบเบรก กด R
อ่าฮะ
อ่าตรงนี้มันโชคดีคือได้กล้องรอบคันมา
ค่ะ
โหจะขับเจ็ดหกห้าแม่แม่สาวพวงมาลัยตลอดเลย โอ้ อ่ะยังไม่หยุดอีกยังสาวต่ออ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะก็
ก็ก็มันไม่ไหลครับเพราะว่ารถรถแบบนี้ต้องเหยียบคันเร่งอันนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะงง
ก็มัน กดเบรกค่ะ
เบรกอยู่ก็ปล่อยเบรกแต่รถมันจะไม่ไหลใช่ไหมเดี๋ยวค่อยๆเหยียบคันเร่ง อ่านั่นแหละ
อือฮึ
เป็นยังไง อืมไม่รีบไม่ต้องรีบคลิปนี้ไม่รีบ คลิปนี้เต็มที่ นะฮะ อ่ะ
เดี๋ยวนะโอเค
โอเคแล้วเดินหน้ายังไง
กดดี
กดดีโอ้ฉลาด
อ่า
ปึ๊บเดินหน้าได้
เราจะวนรอบในนี้ก่อนสักรอบหนึ่งไหม
รอบข้างนอกเลยครับ <laughs> ไม่หรอก
อ๋อ
ยังคงเอกลักษณ์ในการจับพวงมาลัยแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเบรกอยู่ไหนวะอ๋อ
เออนั่นแหละถึงบอกไง บอกว่าให้ลองเบรกดีๆก่อน
วอสามเรียกวอสี่วอสามเรียกวอสี่แม่จะไปแล้วกันรถไว้ด้วย
โบกกันเต็มถนนเลยนะฮะแม่ลองเบรกหลายๆรอบนะเออเนี่ยอ่า
โอ้เบรกลึกเหมือนกันนะ
เบรกมันเบรกมันแข็งใช่ไหมเบรกมันจะตามน้ำหนักใช่ไหมอ่าบางทีเราเหยียบคันเร่งแล้วเรามาเหยียบเบรกแล้วเฮ้ยมันรู้สึกมันไม่มีเบรก
ต้องใช่ใช่ใช่ อืมไม่ใช่
นั่นแหละให้ลองให้เรียบร้อยก่อนอ่ะไปได้
อีกสักทีหนึ่งไหม
อ่าสักที
แกล้งแบง
แกงแมงแกงตากล้องตากล้องมารอถ่ายอยู่ตากแดดด้วยแม่ดู
อ่ะ
นะยังไม่ออกอีก
โอเคอันนี้ยกลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาไป ยกแล้วครับยกแล้วครับยกแล้วครับอ่าแม่ต้องเฉียงเฉียงซ้ายเยอะที่สุดเลยอ่ะหักซ้ายให้หมดไป หักซ้ายที่สุดเลยหักลงมาในซ้ายสุดเพราะเพราะคลื่นมัน
เฉียง ได้ไหมอะคะ
ได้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 เดี๋ยวแบงค์บอกให้ ไป เป็นไงครับ feeling ของ การขับ เจ็ดหกห้า LT รถที่มีแรงม้าสูงถึงเจ็ดร้อยกว่าม้า
ก่อนอื่น เอ่อขวาซ้ายยังไง
ขวาซ้ายยังไงคือ
เตาะไฟขวาไฟซ้าย
อ้าวก็อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเค
อ๋อเหมือนเหมือนปกติใช่ป่ะอ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็
แล้วก็ก่อนอื่นต้องไป ยืดสรีระตัวเองก่อน
นี่ก็ตามสไตล์แม่ออยนะฮะประมาณหกสิบนะฮะสี่สิบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปถึงไหนกัน
อ่าเราไปยูเทิร์นนี้ก็ได้แค่นิดหน่อยคือคลิปนี้ต้องขออนุญาตนะฮะไม่ขับเยอะนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่
นิดหน่อยพอเนาะ <laughs> เพราะว่าทำงานทำงานเจ็ดวันก็
ทำงานเจ็ดวันก็หาเงินยากอยู่แล้วถ้า
เออ ใช่เราต้องย้ายไปดาวอังคารหรือดาวเสาร์อะไรเงี้ยที่ต้องใช้วงโคจรรอบ
หาทางลัดนะ
ต่อวันอะไรเงี้ยทำงานเยอะขึ้น
เออ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอ
โอ้ นะฮะใช่ครับ
แล้วก็เบรก
เริ่มร้อนปรับแอร์
เบรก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 
เบรกเบรกเบรกดีๆหน่อยเบรกดีหน่อยอ่ารอหน่อยนะฮะมีมีรถมาอ่าไปได้ไปได้
ได้อยู่ได้อยู่
smooth smooth เริ่มเป็นงาน ร้อนละปรับแอร์ก่อน ขอปรับแอร์ก่อน ร้อนละไม่ไหว แม่ออยขับให้เออแม่ออยอย่าชิดขวามากนะรถมันกว้าง เดี๋ยวงานมาครับ แม่ออยไปกดปุ่มอะไรอะ <laughs> ตึงๆเลยเนี่ย
อ๋อ
อ่าเอ้ยนี่ถือว่าถนนโล่งขับแล้วเป็นไง
เออ ค่ะ ขับได้
ขับได้
ใช
อ่างี้เราเรามันจะมีปุ่มปุ่มปรับโหมดนะครับเราสามารถปรับโหมดได้เดี๋ยวจะเป็นโหมดสปอร์ตแล้วกันปึ๊บ
่
แล้วก็กด Active เข้ามา อ่าแม่ออยลองเปลี่ยนเป็น manual ไหม
ไม่ไม่เปลี่ยน
ลองเล่นเล่นดูอ่า
ไม่มองไม่เห็นข้างหลังเลย
ฮะ ไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ปรับกระจกเมื่อกี้
อ๋อ งั้นปรับกระจกก่อนไหม
เห็นลาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับรถดีกว่านะฮะ
ใช่รถมันไม่เข้ามาหาเราเลยอะ
เอาปรับเป็นสปอร์ตนะครับเกียร์มันก็ปุ๊บปรับสปอร์ตปุ๊บเกียร์มันก็จะแบบ
อ่า
อ่า
ฮะ ก็ง่าย
ง่ายไหม
ง่ายง่าย
ง่ายๆกดเป็น manual ให้แม่ดีกว่าปุ๊บ
สบายสบา ย
อันนี้เป็น manual นะฮะแม่เข้าเกียร์หน่อยครับ ไหนเข้าเกียร์ไง
นี่ไง
อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ่ะสมมติ
ขวาขวามาขวาขึ้น
ขวาคือบวก อ่าซ้ายคือ
ซ้ายคือรถเกียร์
ลดเกียร์อ่ะแล้วแม่เกียร์เจ็ดอยู่แล้วไงแม่ไม่ต้องไปเพิ่มเกียร์อ่าเห็นไหมนี่คือรถมาเกียร์หกใช่ไหมครับนี่เสียงเริ่มมา
อืมยูเทิร์นอยู่ตรงไหน
<laughs> แม่จะรีบกลับอย่างเดียวเลยอ่ะ เขาไม่เห็นเลย <laughs> แม่รีบกลับตลอดเลย มันเหมือนเปิด
อยู่ไหน
เหมือนเปิดไฟสูงไว้อ่ะ
เดี๋ยวนะ เอ้ยเลยอยู่อ่ะต้อง
เออช้าๆเอาเลยอีก
ไม่ทันแล้วไปไหน ไม่ทัน
ไม่ทัน <laughs> เอาไม่เป็นไรแม่บอกไม่อยู่เว้ย
เดี๋ยว มองไม่เห็นจริง
แล้วทำไมแม่ไม่ชะลอ อายุนี้ได้นี่อยู่นี้ได้
ๆคือ แม่เหยียบเบรกไม่ทันมัน
แม่เหยียบเบรกไม่ทันแม่เลยโค้งครับขนาดวิ่งสี่สิบแม่ยังเลยโค้ง อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมายูเทิร์นตรงนี้แทน เฮ้ยมันอยู่ได้เหรอตรงนี้
ก็มันมีป้ายอยู่อ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ยังกลับได้นะ โหย แม่
อันนี้ตื่นเต้นกว่า
อ่ะ
Ferrari
<laughs> เพราะว่ารถมัน
เพราะว่ามัน ก็ต้องคิดว่าชั่วชีวิตนี้ทำงานก็
เป็นไง
ต้องถูก
แม่จะซื้อให้สักคันใช่ไหม
ต้องถูกหวยชุดก่อน
อ๋อ ไม่หรอก
แต่ว่ามันก็เป็นความ passion อย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวปรับโหมดให้แม่เลยดีกว่านี่ไปเลย track control ไปเลยดีกว่าไป
เว้ย คืออะไรอ่ะ
นี่เท่ไหมเท่ไหม
ไอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ามันเหลือแค่นี้แม่ไม่ต้องไปสนใจแม่ขับอย่างเดียว track เข้าไปด้วยนี่เกียร์ hard เกียร์มันเร็วขึ้น
หนูจะเล่นอะไรหนูเล่นเลย
แต่ว่ายังไปไหนไม่ได้เพราะว่ารถติดอยู่ เพราะแม่จะยูเทิร์นง่ายๆก็ไม่บอกแม่มันแม่มายูเทิร์นตรงนี้อีกแล้วก็น้ำมันก็จะหมดด้วยเดี๋ยวเบาก่อนเดี๋ยวน้ำมันหมดเร็ว กลับมาก่อน นะ
แค่น่ารักกันเนี้ย
น่ารักไหมชอบไหม
ใช่ก็รถติดก็ปรับเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลง
ไหนแม่ปรับดิแม่ปรับดิ
เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูกดอะไรไปอะหนู
ปรับปุ่มไหน ปุ่มไหนอ่ะ
หนูไปกดจากเนี่ยไป S ใช่ป่ะสปอร์ตใช่ป่ะ
ใช่ใช่
จาก manual ไปเป็นสปอร์ตใช่ไหม
สปอร์ต ใช่
ไม่เห็นกลับเลยอะ
อันนี้มันจนจนต้องอันบน
อ๋อเอากลับไปเหมือนเดิม อันเนี้ย
ปึ๊บ
นะไม่เห็นไปเลยอะ
อ่า ก็กดอีกครั้งไปอีกอันหนึ่งไง
ไปทีเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถูกใจแม่ไหม
เอออันเนี้ยดีอันนี้น่ารัก
เออ เออเออ
เป็นเพื่อนคุยยามที่รถติดได้
เออ
ไม่มีอะไรก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
บิดไปบิดมาปุ่มหัก ไม่ ไม่มีอะไรด้วย
เอาจริงพูดจริงโอเค เอากลับไปเหมือนเดิมเดี๋ยวน้ำมันเขาหมด
กลับไปเหมือนเดิมแล้วกันเปิดปิดอยู่หลายรอบแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันค้างขึ้นมาทำไงวะเนี่ย
เราก็ recheck ไงว่าระบบมันขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วดูนะครับ แม่งน้ำมันก็จะหมดนะครับแล้วผมยังไม่ได้ไปขับต่อกับน้องบูมเลยเนี่ย
คุณไม่เตรียมตัว
คุณอุตส่าห์พา คุณมาแทรกคิวถ่ายเนี่ย อ่ะไปนะฮะ ลืมนะครับว่ามันยังเป็นโหมด manual อยู่ด้วยนะครับ
คือยังไงอ่ะพี่อ้อยจะยูเทิร์นเหรอคะ
อ่าไม่เป็นไรขับไปเถอะมันยังลากเกียร์ได้อยู่ ก็แค่แม่ออยต้องเปลี่ยนเกียร์เองแค่นั้นแหละ เนี่ยอยู่เธอตรงนี้ได้
ใช่
ท่าสาวพวงมาลัยนะครับอันเป็นเอกลักษณ์ ไม่ต้องชิดมากนะครับฟุตบาทกลัว โอ้โห
ใครวะ
แม่ออยกด โอ้โห เปลี่ยนเกียร์ด้วยดิเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเปลี่ยน
ขวาขวาขวาเออโอ้โห้
โอ
เฮ้ยได้ได้เปลี่ยนอีกเกียร์
เออ
โอ้โหเปลี่ยนตามคำสั่งเลยเปลี่ยนเองดิครับถึงจังหวะก็เปลี่ยนนะครับนี่
คือเราจะรู้เมื่อไหร่ว่าเราควรจะเปลี่ยนอะ
เอาแล้วรอบละสามสี่พัน
อ๋อมันหนืดขึ้นใช่ป่ะ
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกว่ามันฝืดแล้วก็กดเปลี่ยนเลยก็ได้
อ๋อโอเค
อ่ะอันเปลี่ยนอีกทีครับ
ไม่เราจะแซงคันนี้ใช่ไหม
เกียร์สามอยู่นะ อ่า เฮ้ยวันนี้วิ่งเกินร้อยแล้วเจ็ดสิบห้า
อ่า ตัดคลิปตรงนี้ออกนะเจ้าของเขาใหญ่
แปดสิบ แปด
อ่า
เฮ้ยเอ้ย
มามามา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอ้ยคันต่อไปเยอะ
รู้สึกว่ายังไง feeling อ่ะอยากให้รีวิวหน่อยคันนี้
ก็ สวย
สวย
และรวยมาก
เลยไหม
ขับแล้วสวยและรวยมากแค่เปิดประตูก็โอ้โห
โอ
จากสวยๆอยู่แล้วเปิดประตูปุ๊บสวย
้ สวยมากเลย
โคตรสวยเลย
รถคันนี้มันดุกับผู้ชายมันจะมาสวยอีกแล้ว
<laughs> อะไรนะ ก็เท่ก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ โอเคอ่าได้ได้ได้ให้ให้ให้
ใช่
นะฮะ อ่านะฮะเราจะถึงจุดหมายกันแล้วนะครับเราจะรอดตายแล้วนะครับน้อยกดอีกหน่อยเจ็ดสิบอยู่เลยเปลี่ยนเกียร์เกียร์แปดเกียร์เจ็ด เกียร์หกโอ้โห
เฮ้ยเลยจริงๆด้วย
เก้าสิบ ไอ้เบรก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 ทันเบรกดีเบรกดี
เลย
เฮ้ย เริ่มอยู่
อันนี้เราต้องลิฟต์มันลิฟต์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับหยุดก่อนเลยแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเช็คก่อนว่าลิฟต์อยู่หรือเปล่า ไม่น่าจะลิฟต์แล้วนะเพราะว่ารถมันวิ่งไปแล้วอ่ะ
ปล่อยไปแล้วใช่ไหม
อ่าโอเคงั้นลิฟต์ขึ้นกดหนึ่งครั้ง เอ้ยแม่ออยเก่งอ่ะฉลาด
ก่อนหน้านี้มันคือ มีหลายคลิปแล้วนะสามคลิปบอกว่าฉลาดคือก่อนหน้านี้คือ
โอเคไป เก่งขึ้นทุกวัน ไป ขึ้นไปเลยฮะ
แม่แม่ต้องขึ้นฉลับไหม
ขึ้นเลยฮะไม่ได้ครับขึ้นได้แล้วฮะมันฉลับไปแล้ว
อ๋อ โอเค
ไป นี
อ่่า
โอเคฮะ รอด รอดแล้ววันนี้เรารอดของเราแล้ว
แม่ก็พาหนูกลับเข้าฝั่งตลอดแหละเออก็มีแต่แมว
ตลอดนะฮะ อ่า
โอเค
โอเคอ่าเข้าเกียร์ หยุดเบรกก่อนก็
ดู
<laughs> P parking ครับ
อ่ะ
เห็นไหม
พีนี่ไงใช่ไหมคะ
อ่ากด ใช่
มันต้องล็อกเครื่องดึง
ดึงเข้าดึงเข้าอ่า
ดึงเข้าหาตัวใช่ไหม
โอเค
มันก็ยังไม่เห็นพีอ๋อพัก
P แล้วแดงแล้วโอเค
ค่ะ
ก็จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงให้อยากให้มอยสรุปหน่อย
เอ่อคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมอนดีมากเหมาะกับแม่
มาดีไหม
<laughs> คันนี้
สาระไม่มี
ก็ขับได้
ขับได้นะ
อ่า
อืม
คุณผู้หญิงอ่าก็สามารถขับได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสามีอยากแบบว่า
จะกล้าให้ไปขับ
อ้าว มันก็ต้องผ่านการอนุมัติจากเราก่อนใช่ไหมล่ะอ่าโอเค
อ๋อ โอเคโอเคเออจริงว่ะยังไงสามีก็ต้องยอมให้ขับว่ะ
ใช่ ในเมื่อนายเขาบอกว่าโอเคผ่านขับฉันขับได้ไปตลาดได้อะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าอ่า อืม ได้ ฉะนั้นก็สามีก็ต้องให้ภรรยาขับนะครับมีรถนะครับ
ใช่ มีรถก็ต้องใช้ได้ค่ะ
ได้ครับ ก็ฝากแม่ออยนะครับฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่อง Carzaa
ครับผม
นะคะ มีทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จีแล้วก็
ครับ
YouTube อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กด Notification
ครบ
ใช่ และอย่าลืมกดติดตามคุณต้นที่ Instagram นะคะ ต้น underscore Carzaa
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยและสุดท้ายนี้นะครับถ้าไม่จะถ้าแม่ออยจะไม่ได้ขับเลยถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ
ได้ อ่าเบาฟุ้ง
บาฟุงนะครับรถยี่ห้อบาฟุงนะครับ
ใช่ค่ะ เบาฟุ้ง enjoy it นะคะ
Enjoy it นะครับได้ครับแล้วก็
นะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
งั้นลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ